นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ห้า อันดับยี่ห้อรถกระบะ อึดทนแกร่งประสิทธิภาพสูง วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า อันดับรถกระบะ อึดทนแกร่ง รถกระบะเป็นพาหนะที่คนไทยใช้เป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะให้ความสะดวกในเรื่องของการขนของและการเดินทางไกลแล้ว ยังสามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้อย่างคุ้มค่า ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะแบบสุดแกร่งที่ใช้และคุ้มค่า ลองมาดูห้ารุ่นรถกระบะที่ได้รับความนิยม คุณควรเก็บไว้พิจารณา รถกระบะคือรถที่ใช้งานทางในด้านของการเดินทางและการขนส่งของ และการพาณิชย์จึงถือว่าเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้ใช้เป็นอย่างมาก การซื้อขายรถกระบะภายในประเทศไทย จึงได้รับความนิยม ดังนั้นถ้าคุณกำลังสนใจรถกระบะสุดแกร่งที่จะช่วยสร้างประโยชน์ให้กับชีวิต ลองมาดูยี่ห้อรถกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยดังต่อไปนี้ อันดับห้า มิตซูบิชิไททัน รถกระบะ มิตซูบิชิไททัน เทความแข็งแกร่งและทรงพลังไม่แพ้กับค่ายอื่น โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์ที่ทางค่ายมิตซูบิชิ จะดังในเรื่องของความอึดทนแกร่ง และให้ความคุ้มค่าในการใช้งานสูง สำหรับ มิตซูบิชิไททัน ปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ เอ็ม ไอ วี อี ซี Clean Diesel สองจุดสี่ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เป็นเครื่องยนต์อัจฉริยะของทางค่าย มิตซูบิชิ ที่ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะเด่นในเรื่องของระบบควบคุม เปิดและปิดวาล์ว ไอ ดี แปรผัน ทุกการทำงานของเครื่องยนต์ มีการควบคุมไปด้วยสมองกลแบบอัจฉริยะ จึงทำให้เครื่องยนต์จัดแรงบิดที่เหมาะสมกับตัวเองได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำหรือรอบสูงก็ตาม สามารถทำงานได้อย่างสมดุล ให้อัตราการเร่งดีและเร็วแรงดังใจ ช่วยในการเผาไหม้ที่สะอาดมากขึ้น จึงเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังทำงานสอดคล้องไปกับความเร็วของระบบเครื่องยนต์ได้ดีอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในความโดดเด่นของรุ่น Mitsubishi Triton ที่ค่ายอื่นๆไม่สามารถมองข้ามได้ ส่วนรูปลักษณ์นั้นให้ความโดดเด่นในแบบล้ำสมัยที่ Mitsubishi สามารถนำเสนอออกมาได้อย่างเป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร อันดับ สี่ Nissan Navara สำหรับ Nissan Navara นั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถกระบะสุดแกร่ง ที่ได้รับการพัฒนาจากอดีตมาจนปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งทางนิสสันได้นำเสนอ Nissan Navara ปี สองพันยี่สิบ โดยการบ่งบอกถึงความเป็นรถกระบะอัจฉริยะ เพราะมีการผสมผสานเทคโนโลยีกับการใช้ภายในไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งยังมีการปรับแต่งด้วยรุ่นพิเศษที่มีการติดสติกเกอร์อย่างโดดเด่นในรุ่น Navara Double Cab Black Edition โดยมีทั้งในรุ่น Navara King Cab ที่เป็นสไตล์รถกระบะ สอง ประตูแคปเดียว Navara Single Cab ที่เป็นรถกระบะ สอง ประตูไม่มีแคป และรุ่น Navara Double Cab แบบ สี่ ประตู ที่จัดเต็มชุดแต่งมาทั้งคัน ผสมผสานเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่เป็นเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบอัจฉริยะ โดยใส่ความปลอดภัยไว้ทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการมองภาพรอบทิศทาง หรือ Around View Monitor ที่สามารถเปิดมุมมองการดูรถยนต์รอบคันได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนเครื่องยนต์ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ผสานทำงานกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด โครงสร้างเป็นเชสซีเหล็ก ทรงพลังที่เสริมความแกร่ง แต่ไม่หนักมากจนเกินไป จึงทำให้คุณภาพการขับขี่บนทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ อันดับ สาม Ford Ranger Ford Ranger Double Cab Open Cab และ Standard Cab รถกระบะสายแกร่งที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ผ่านการพัฒนาทั้งดีไซน์ รูปลักษณ์ เครื่องยนต์ และส่วนต่างๆของรถ เพื่อให้ก้าวไปสู่การเป็นกระบะคุณภาพสูงมาอย่างต่อเนื่อง โดยในรุ่นโมเดลนั้นถูกเรียกว่าโมเดล T และโมเดล ที ที ที่ทำออกมาได้อย่างถูกใจคนในรุ่นก่อน จึงมียอดขายที่ดีที่สุดของโลก สำหรับจุดเริ่มต้นของรถกระบะจากฟอร์ดนั้น มาจากการที่ฟอร์ดมักจะผลิตรถยนต์เพื่อทหาร การทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างและชาวสวน นอกจากนี้ยังผลิตรถแข่งลงสนาม จึงทำให้เกิดเป็นรถอเนกประสงค์ที่ทางฟอร์ดสามารถผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังไปพร้อมกัน ทั้งยังให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยม ซึ่งรถต้นแบบของ Ford Ranger นั้น เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เพราะผู้คนในยุคนั้นต้องการรถที่สามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม โดยที่เครื่องยนต์ยังคงมีสมรรถนะที่ดีอยู่เสมอ สำหรับในประเทศไทยแล้ว Ford Ranger ถูกนำมาขายตั้งแต่รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อย่าง Ford Ranger ซึ่งเป็นการพัฒนานวัตกรรมและรูปแบบของรถกระบะมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา สู่ประเทศไทย พร้อมการนำรุ่น Ford Raptor และ Ford Ranger มาขายคู่กัน สำหรับ Ford Raptor นั้น หน้าตาจะแข็งแกร่ง ทรงพลัง ยกสูง และมีระบบกันสะเทือนที่แข็งแกร่ง ส่วน Ford Ranger จะออกไปในรูปแบบของรถกระบะอเนกประสงค์ ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างโดดเด่น มีเอกลักษณ์ของกระจังหน้าขนาดใหญ่ สาม ชั้น แม้ว่าจะถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และมีการปรับเปลี่ยนทั้งดีไซน์กับเครื่องยนต์ และส่วนต่างๆภายในรถ แต่สิ่งหนึ่งที่รถกระบะฟอร์ดมีมาอย่างยาวนาน และไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือ ความแข็งแกร่งของโครงสร้างรถ ไปพร้อมด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ยังคงดีเยี่ยมอยู่เสมอ โดยในสองรุ่นดังของกระบะฟอร์ดที่คุณไม่ควรพลาดคือ Ranger Ford Ranger ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ ถูกพัฒนาให้มีความโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ที่แข็งแกร่ง มีลวดลายรอบคันที่โดดเด่น และตรงตามหลักอากาศพลศาสตร์ โดยมีทั้งรุ่น Double Cab สี่ ประตู และรุ่น Cab สอง ประตู เลือกใช้เครื่องยนต์ ที ดี ซี ไอ สองจุดศูนย์ ลิตร และ สองจุดสอง ลิตร ผสานกับการทำงานของระบบเกียร์แบบ สิบ สปีด ใช้เทคโนโลยีสุดล้ำสมัยกับเครื่องยนต์และระบบการทำงานภายในเครื่องยนต์แบบ บี ไอ Turbo ที่ถูกพัฒนามาให้ทรงพลังมากขึ้น พร้อมทำให้การใช้งานในทุกๆวันของคุณเป็นไปอย่างดีเยี่ยมเสมอ Ford Raptor รถกระบะสายรถแข่งที่การันตีในเรื่องของความแรง แกร่ง ทนทาน และการใช้งานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมาในสไตล์ของรถกระบะยกสูง และขนของได้แบบจุใจ ในช่วงล่างถูกปรับมาให้เป็น Ford Performance ที่รับมือได้กับทุกสภาพของอากาศและถนน มาในสไตล์ออฟโรด ทรงพลัง ที่จะทำให้คุณสามารถขับไปทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์เป็นแบบเทอร์โบคู่ สองจุดศูนย์ ลิตร ผสานกับการทำงานเกียร์ สิบ สปีดแบบอัตโนมัติ ส่วนช่วงล่างและชาสซิสมีการใช้แผ่นกันกระแทกขนาดใหญ่ ปรับและพัฒนามาจากรุ่นก่อน เพื่อทำให้เกิดความนุ่มนวลและการขับขี่ได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อันดับสอง Toyota Hilux Toyota เป็นอีกหนึ่งในเจ้ารถกระบะที่มีผลิตมาอย่างยาวนาน แต่มาได้รับความนิยมอย่างจริงจังในรุ่น Toyota Hilux ที่ถูกผลิตมามากกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งคำว่าไฮลักซ์นั้นมาจาก Highly บวก Luxurious ที่หมายถึงการเป็นรถกระบะชั้นสุดยอด ให้ทั้งประโยชน์และการใช้งานในความหรูหราในหนึ่งเดียว จนกระทั่งกลายมาเป็นในรุ่นตำนานที่มีมากกว่า แปด เจเนเรชัน พร้อมการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น มีการปรับเปลี่ยนโฉมเก่าสู่โฉมใหม่มาโดยตลอด จึงทำให้รถกระบะของทางโตโยต้าได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน โดยในรุ่นแรกของ Toyota Hilux นั้นคือรุ่น เอ็น สิบ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มาในรูปแบบของรถกระบะ ฐานสั้นใช้รหัสตัวถัง อาร์ เอ็น สิบ เป็นกระบะแบบตอนเดียว สอง ประตู ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร มีพละกำลังเพียงแค่ เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และใช้งานร่วมกับเกียร์ธรรมดา สี่ สปีด ถูกผลิตมาจากโรงงานที่ญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ก่อกำเนิดต้นฉบับของไฮลักซ์ที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากการออกรุ่นแรก มีการปรับโฉมและปรับเรื่องของเครื่องยนต์กับสมรรถนะมาเรื่อยๆ พร้อมการผลิตรูปแบบรถจากทรงเหลี่ยม สู่ความโค้งมนที่ดูทันสมัยมากกว่าเดิม การใช้เป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อ กับขับเคลื่อนสี่ล้อ ทั้งยังใส่ความเป็นรถกระบะสี่ประตูเพิ่มเข้ามา จึงทำให้โตโยต้าไฮลักซ์กลายเป็นรถกระบะรุ่นแรกๆ ที่เริ่มได้รับความสนใจจากคนไทยมากยิ่งขึ้น แต่มาประสบความสำเร็จสูงสุดคือ การออกรุ่นไฮลักซ์วีโก้ที่เป็นเจเนเรชันเจ็ด ของ Toyota Hilux เอ เอ็น สิบ เอ เอ็น ยี่สิบ และ เอ เอ็น สามสิบ ในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เป็นรถกระบะที่ถูกทำมาทั้งแบบ สอง ประตูและ สี่ ประตู ทั้งยังมีรุ่นแบบ Extra Cab ขับเคลื่อนสองล้อกับขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมกับการปรับและตกแต่ง ให้กลายเป็นรถกระบะยกสูง เพื่อทำให้การใช้งานมีความหลากหลาย มีการปรับเปลี่ยนโฉมสู่การเป็น Smart Cab ที่ทำให้ตัวฝาแคปนั้นเปิดออกได้ และทำให้การขนของกับการโดยสาร มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งในรุ่นนี้ปรับมาใช้เป็นเครื่องยนต์แบบดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร และดีเซล สองจุดห้า ลิตร ทั้งยังมีการเพิ่มเครื่องยนต์แบบ วี วี ที ไอ เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร เข้ามาร่วมด้วย เพื่อทำให้กลายเป็นทางเลือกที่เหมาะสมต่อความต้องการของผู้ใช้มากที่สุด สำหรับในยุคปัจจุบันเป็นเจเนเรชันที่ แปด ของ Toyota Hilux ถูกพัฒนาและปรับเปลี่ยนหน้าตามาตั้งแต่ปี สอง พันสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ให้โฉมหน้าใหม่ที่มีความโดดเด่นและเท่อย่างมีเอกลักษณ์ พร้อมการปรับเปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น Toyota Hilux Revo มีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร เบนซิน สี่จุดศูนย์ ลิตร ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล สองจุดแปด ลิตร และดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม อันดับสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง Isuzu D-Max Isuzu D-Max Cab สี่ Space Cab Spark ถูกผลิตออกขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นรถที่ทำให้วงการของรถกระบะสะเทือนได้พอสมควร เพราะผลิตรถกระบะที่มีหน้าตาสุดเท่และรูปทรงที่ดูดี จึงทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งรถกระบะที่มีความสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็ดูดีไปหมด ยอดขายของ Isuzu D-Max รุ่นแรกพุ่งสูงกว่าค่ายอื่นๆแบบก้าวกระโดด ทำให้กลายมาเป็นสุดยอดรถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างยาวนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่สำคัญคือ Isuzu นั้นถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ที่เข้ามาผลิตในประเทศไทย จนกระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งในอดีตทาง Isuzu Motor ของประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการย้ายฐานผลิตของตัวเองมาสู่ประเทศไทย แล้วทำการจัดจำหน่าย Isuzu ทุกรุ่นส่งออกมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก เพราะมองเห็นศักยภาพการพัฒนา และผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ภายในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมไทย ที่สามารถผลิตรถกระบะทรงพลังอย่าง Isuzu ออกขายทั่วโลก และได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในรุ่น D-Max นั้นมีการพัฒนาเจเนเรชันของตัวเองออกมาได้อย่างโดดเด่น หลากหลายรุ่นด้วยกัน จุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และจบในรุ่นช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับ D-Max i หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมตลอดกาลเวลาและยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับตัวถังของรถนั้น เป็นการพัฒนาร่วมกับบริษัท จี เอ็ม Motor หรือ General Motor พร้อมการพัฒนาสู่รุ่นกระบะแบบ สี่ ประตูและแคป สี่ ที่ให้ระบบขับเคลื่อนทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ สำหรับหน้าตาของ Isuzu D-Max ที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันให้ความเรียบหรูและดูเท่มากกว่าเดิม เพื่อปรับให้เข้าสู่ยุคสมัยมากขึ้น ทั้งยังมีระบบการใช้งานภายในที่มีความทันสมัย เพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ และปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้มีความแข็งแกร่ง ประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม โดยรูปแบบของ Isuzu D-Max ที่ได้รับความนิยมจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันคือ แคป สี่ Isuzu D-Max Cab สี่ ถือว่าได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่ม D-Max เพราะเป็นแบบปิกอัพ สี่ ประตู ที่ทำให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขนของสินค้า หรือจะขับออกเดินทางไกล และใช้งานทั่วไป ก็สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยม มาพร้อมดีไซน์ที่มีความแข็งแกร่งและโดดเด่น ยิ่งในรุ่นใหม่ถูกดีไซน์ออกมาให้แกร่งกว่าเดิม ด้วยลวดลายร่องลึกต่างๆ ที่ถูกทำมาให้ตรงตามหลักอากาศพลศาสตร์ จึงทำให้รถยนต์พุ่งทะยานไปบนท้องถนนได้อย่างรวดเร็วทันใจ พร้อมให้เอกลักษณ์เฉพาะของ Isuzu ในเรื่องของกระจังหน้าและโลโก้ Isuzu ด้านหน้าสุด ซึ่งแบบแคปซีนั้นจะได้รับความนิยมจากผู้ที่ใช้รถกระบะเป็นอย่างมาก เพราะสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ให้ความเท่ที่ลงตัว ส่วนเครื่องยนต์นั้นจัดว่าดีด้วยการเลือกใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ที่จะทำให้อัตราการเร่งเป็นไปได้ดังใจโดยไม่สิ้นเปลืองน้ำมันมากจนเกินไป ทำให้การใช้งานทั้งระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้เลือกใช้กันตามความเหมาะสม Space Cab Isuzu D-Max Space Cab คือรถกระบะสองประตูที่มีแคปนั่งด้านหลังได้ ให้ความกว้างและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถูกพัฒนาแพลตฟอร์มให้สามารถขนของก็ได้ เดินทางก็ดี และใช้แนวคิด Blue Bus Emotional ที่รูปลักษณะมีความแข็งแกร่ง แต่ให้ความปราดเปรียวและโฉบเฉี่ยวได้ดี จึงเป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพอสมควร สำหรับขุมพลังแล้ว ใช้เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่อย่าง Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ด้วยเช่นกัน ซึ่งเครื่องยนต์นี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องของอัตราการเร่งแรงทางใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ประหยัดน้ำมันและสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างดี ทำงานประสานกับทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้คุณได้เลือกใช้ตามความต้องการ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม ไม่แพ้กับรุ่น สี่ ประตู โดยส่วนใหญ่แล้ว รุ่นนี้จะเหมาะกับการใช้งานในด้านของการขนของ การใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทาง และการพาณิชย์พอสมควร Spark สำหรับ Isuzu D-Max Spark จะเป็นรถกระบะสองประตูตอนเดียว ที่เน้นใช้ในเชิงพาณิชย์ เหมาะสำหรับผู้ที่มีธุรกิจด้านการขนส่ง เพราะสามารถขนส่งได้เป็นจำนวนมากจากพื้นที่กระบะด้านหลัง พร้อมให้ความแข็งแกร่งและทนทานของทั้งเครื่องยนต์และวัสดุที่ใช้ภายในรถ และดีไซน์ของตัวรถเพื่อสามารถรองรับต่อการใช้งานหนัก ขนของชิ้นใหญ่ๆ และขนของต่างๆ เพื่อเดินทางไกลได้อย่างดีเยี่ยม ให้ศักยภาพในการใช้งานที่ยาวนานไม่เสียหายง่าย จึงให้ความคุ้มค่าต่อผู้ที่เป็นเจ้าของรถหรือเจ้าของธุรกิจเป็นอย่างมาก โดยมีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้แบบครบครัน แต่ระบบภายในจะถูกพัฒนามาเพื่อทำงานเหมาะสมต่อการขนส่งมากยิ่งขึ้น ดังนั้นรถยนต์ Isuzu D-Max ในรุ่น Spark มักจะเหมาะกับธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ สรุปเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถตอบโจทย์ในการใช้งานได้อย่างหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะใช้งานในเชิงชีวิตประจำวัน การเดินทางไกล หรือใช้ในรูปแบบเชิงพาณิชย์ ให้ความแข็งแกร่งและเครื่องยนต์ที่สมรรถนะเยี่ยม คุณสามารถเลือกได้จากทั้ง ห้า ค่ายรถกระบะ คุณภาพที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือ ห้า อันดับยี่ห้อรถกระบะอึดทนแกร่งประสิทธิภาพสูง